จริงเหรอ
สวัสดีค่ะวันนี้น้องเฟิร์สก็จะไปเที่ยวกันนะคะ
เดี๋ยวเคยมาป่ะ
แล้ววันนี้เพื่อนๆก็จะเห็น
เคยแต่จำไม่ได้
มันเข้าทางนี้จริงเหรอเหมือนไม่ใช่นะ
วิดีโอของน้องเฟิร์สนะคะ เพราะว่าน้องเฟิร์สจะไปเขาชีจันทร์นะคะ
เจอคนไหมถามได้นี่
เออเราถึงหรือยัง
แล้ว น้องเฟิร์สค่อย
ถามก่อน
คะ
เราก็ถึงเขาชีจันทร์แล้ว
ถามก่อน
ไม่ไม่ไม่
นะคะแต่เราจะไปไร่องุ่น
มีหมาไม่ต้องลงนะ
ไม่ไม่ไม่คนละซอยชื่อรู้แล้ว
ด้วยนะคะแต่เราจะไปเขาชีจันทร์ก่อนนะคะทุกๆคนแล้วเราค่อยไปไร่องุ่นค่ะ
เดี๋ยวชื่อหาไม่
อ้าวตอนนี้น้องเฟิร์สก็หลงแล้วนะคะทุกๆคนเพราะว่าเราไปเขาชีจันทร์ผิดทาง ทุกคนตอนนี้เราก็ถึงเขาชีจันทร์แล้วนะคะนู่นค่ะทุกๆคน
ใช่แล้วเราถึงเขาชี
อ่ะเดี๋ยวกลับ
ค่ะทุกๆนี่เลยนะคะทุกๆคน
จันทร์เลี้ยวขวาค่ะ สวยดี
เขาชีจันทร์ที่น้องเฟิร์สว่าไว้
เดี๋ยวเราจะลงไปดูใช่ไหมคะ
ใช่แล้วมันก็จะเป็นก้อนที่สวยกว่านี้
ตอนนี้กำลังเดินไปที่เขาชีจันทร์
ใช่ค่ะทุกๆคนแล้วเราก็จะเห็นเขาชีจันทร์กันนะคะโอ้ยแบบ
<laughs>
มาถึงเขาชีจันทร์แล้วนะคะนู่นเลยค่ะเขาชีจันทร์มีลูกค้าด้วย
อ่า
และตอนนี้เรายังไม่ถึงไร่องุ่นนะคะแต่เราต้องเดินไปข้างหน้านู้นเร็วค่ะไปเลยก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวมีคนนะคะ
อุ๊ยมีคนนะคะหนึ่ง
แค่นี้ก่อนนะคะนี้เราก็มาอยู่ที่เขาชีจันทร์จริงๆแล้วนะนี่ค่ะทุกๆคนเราอยู่ใกล้มากแล้วนะคะ ตอนนี้น้องเพิร์ดร้อนมาก
ร้อนเหรอคะ
ขอตัว
อ่ะอย่าไปใกล้อย่าไปใกล้ใครนะ
ทุกคน
อย่าไปใกล้ใคร
มาถ่ายรูป ไปทุกคนนั้นดอกอะไรอ่ะ
ดอกอะไร
ก็คือดอกไม้ไงจ๊ะฮ่าฮ่าฮ่า
โอเคมีแค่นี้เหรอน้องเฟิร์ส
ใช่จ้ะเดี๋ยวเราก็ไปดูที่ไร่องุ่นกันนะ
อ๋อโอเคเดี๋ยวเราไปไล่องุ่นกัน
บ๊ายบาย ตอนนี้นะคะน้องเฟิร์สก็กำลังเข้าเข้าไร่องุ่นซิลเวอร์เลสนะคะแล้วเราก็จะไปมุมอร่อยกันใช่ไหม
แล้วทำไงให้ไปตรงนู้นน่ะ
อร่อย
จ๊ะ แล้วตอนนี้เราก็เข้ามาถึงแล้วนะคะ
ใช่ไหม
เอ๊ะ
โอ้
มันมีทางอ้อมดิ
ไม่อันนั้นมันอีกที่หนึ่ง
ตอนนี้เรากำลัง
อันนั้นมันไปอีกที่หนึ่ง
ไปจอดรถตอนนี้อาป้ากับอาย่าก็คุยกันเสียงดัง
อันนั้นอีกที่หนึ่ง
เหมือนอาป้าจะหลงอีกแล้วอะ
มาก ใช่
ว่าแย่จังเดี๋ยวเราต้องไป
เหมือนจะ
เฮ้ยแล้วเขามาจอดแล้วเขามา
ช่วยอาป้าดูแล้วนะโอเค
ใช่เพราะว่าตอนแรกเราก็
จอดซิลเวอร์เลคทำไมเนี่ย
ตามหลักเขามีทางเข้าเขาไม่ให้เข้า
ไปหลงที่ ที่เขา
โอเคเดี๋ยวเราไปช่วยอาป้าดูแล้วโอเค
เขาเขาอันนะและตอนนี้เราก็
ไปก่อนต้องไปก่อนโอเค
อันนั้นคือร้านอาหาร
โอเคบ๊ายบายแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราตอนนี้นะคะน้องเฟิร์สจะไปร้านกาแฟก่อนแล้วค่อยไป ไปไล่องุุ่นนะคะทุกๆคนและและพอเราไปไร่องุ่นเสร็จแล้วเราก็จะไป
จ้า
เอ
ไปไหนนะ
อ มุมอร่อยจ้าแล้วเราก็จะไปกิน
เออ
อ๋อมันทานอาหารเท่านั้นเหรอ
อาหารกลางวัน
โอ้จ้ะได้
นะคะ อู้ร้านกาแฟสวยมากเลยนะคะ
ก็ใช่ไง
ใช่งั้นเดี๋ยวเราไปดูก่อนเนอะว่ามีอะไรกันบ้าง
ไม่น่าเชื่อ
อุ้ย
เอ๊ะข้างในมันเป็นร้านอาหารแล้ว
เอ้ ย
แล้วเป็น เป็นมีร้านกาแฟไหม
โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกัน
ไม่ใช่เพื่อนเพื่อนไม่กินน้องเพื่อน
อ๋อโอเคได้ คือต้องเข้าทางนี้ทางเดียวใช่ไหมอ่าครับ
ใช่ มันก็เลยตลกไปขั้นหนึ่งนะคะบ๊ายบายเดี๋ยวเราไปเจอกันข้างในของร้านกาแฟกันเถอะ บาย
ก็มาแล้วเห็นมันโพสต์บนเฟซบุ๊ก
ใช่โอ้ยน่าถ่ายรูป
สวยสวย
อาทิตย์ก็จะถ่าย
ทำสวยมากเลย
มีแต่รถหรูมา
เราต้องเข้าไปห้องตอนนี้น้องเฟิร์สก็อยู่อยู่ร้านกาแฟแล้วนะคะ
ทางเข้า
โอ้ โหจะสวยอ่ะ สวยไหมอ่ะ
อ่ะเราเดินไปแล้วเราเดินไปร้านอาหารปะ อ่า เราเดินไปที่ร้านอาหารกันนะคะ
ทำไมประตูมันเปิดเอง
อัตโนมัติ
สวยดีค่ะร้านนี้ก็สวยดีนะเพื่อน
อ่ะไปเดินดู นี่เป็นร้านอาหาร
Mm, and it's the only thing we take with us when we die.
แต่ว่าตอนนี้ก็ได้หมวกแล้วหมด เราก็ถึงไร่องุ่นแล้วนะคะ
ถึงไร่องุ่นแล้วนะคะ
ทุกคน ดู
ดูซิมีอะไรซานตาคลอสนะคะ มาไร่องุ่นเรามาดูซานตาคลอสกัน
มีองุ่นจริงๆอ่ะ
อ๋อมีองุ่นจริงด้วย ฮ่าฮ่า
องุ่นแล้วนะคะ เพื่อนๆเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในดีกว่าเมื่อกี้เดี๋ยวลมมันพัดมา
อ่าไปข้างในดูก่อนนะคะ
ไอ้ยไปนู่นแล้ว
ย่าเดินอย่างไว
ลมมันปลิวอ่ะ
อ่า
หายได้เลย หาได้
น้องเฟิร์สบอกว่าอยากจะมากินองุ่นไม่ได้กินองุ่นเลย มาไม่ได้อะไรเลยนี่จะกลับแล้วเนี่ย
หาได้เลย หาได้เลย